ทุกคนครับอาจารย์กำลังจะเดินทางไปหาน้องคนนี้จำได้ไหม น้อง บี เอ็ม ที่อาจารย์เพิ่งไปหาน้องที่น้องขายขนมจีบแล้วก็ไก่ฉีกอะครับ วันนี้จะไปดูว่าหลังจากที่อาจารย์ปล่อยคลิปไปแล้ว น้องขายดีขึ้นไหมเพราะว่ายอดวิวคนดูน้องเยอะมากเลยนะครับ แต่ มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เหนือสิ่งอื่นใดคือพอยอดวิวมันสูง ยอดวิวมันเยอะ มันก็จะมีคนแสดงความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับ บางคนก็ชื่นชมน้อง บางคนก็เข้าใจในสิ่งที่น้องทำแล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่น้องทำ แต่ก็มีบางคนส่วนเล็กๆนะครับที่เกิดตั้งข้อสงสัยว่า ทำไมพ่อกับแม่ปล่อยให้น้องมาอยู่แบบนั้น มาทำงานแบบนั้นมาขายของคนเดียวอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากให้เข้าใจว่าสถานการณ์ในครอบครัวของแต่ละคน มันแตกต่างกัน มันไม่เหมือนกัน เราไม่ได้รู้หรอกว่าในปัญหา ที่เราเห็นจากข้างนอกนั้นเนี่ยจริงๆแล้วข้างในเขามีปัญหาอะไรซ่อนอยู่บ้าง มีเงื่อนไขอะไรซ่อนอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าสิ่งที่เราทุกคนต้องไปสังเกตและไปโฟกัสคือ ชื่นชมน้องในสิ่งที่น้องทำมันยิ่งใหญ่มากที่สำคัญในคลิปนี้ อาจารย์มีเซอร์ไพรส์ให้น้องด้วย ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับ อีกนิดเดียวเข้ามาในซอยแล้วตอนนี้เราซอยอ่อนนุชสี่สิบหกใช่ไหมครับ อ่อนนุชสี่สิบหกหลายคนบอกว่าที่คอมเมนต์มาในคลิปบอกว่า น้องมีความคล้ายผมใช่ไหมครับ <laughs> อืมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันครับ ไหนนี่ไงตั้งร้านพอดีเลย กำลังตั้งร้านพอดีเลยอยากเห็นก็ได้เห็นทันทีเลย เดี๋ยว เราต้องไปจอดรถตรงโน้นก่อนเดี๋ยวอาจารย์ค่อยเดินออกมาเนาะถึงแล้วไปไปหาน้องกันครับ โอ้คนเยอะมากเลยคนมาซื้อกับข้าว สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างลูก ขายดีไหม ขายดีขึ้นใช่ไหมมีความสุขขึ้นไหม คนเข้ามาให้กำลังใจเพิ่มเยอะไหม
มีอยู่ครับ
เยอะเยอะเนาะนี่ปล่อยคลิปไปแล้วคนเอ็นดูหนูมากเลยนะแล้ววันนี้ทำไมได้มาเปิดร้านสายอ่ะค่ำอ่ะลูก
วันนี้อ่าแม่ตื่นช้าเพราะแม่ไม่ไหวครับ
อะไรนะครับ
แม่นอนดึกครับก็เลยตื่น
อ๋อเมื่อคืนแม่นอนดึกก็เลยตื่นสาย
ใช่ครับ
ส่งโจ๊กทั้งคืนเลยใช่ไหม
ใช่ครับขายโจ๊ก
เนี่ยทุกคน แม่น้องอ่ะที่หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมให้น้องมานั่งคนเดียวแม่ของน้องที่บ้านอ่ะไม่ได้อยู่เฉยๆเขาก็มีการ ขายโจ๊กใช่ไหมลูกแล้วก็ส่ง เดลิเวอรี่ ทุกคนในบ้านช่วยกันทำมาหากินรวมถึงตัวน้องด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยอาจารย์ไม่อยากให้สงสัยอยากให้มาโฟกัสที่ตัวน้องมากกว่าในความ ดีของน้องที่น้องทำความกตัญญูแล้วก็ความเพียรพยายามเนาะ ให้โฟกัสเรื่องนี้มากกว่าอย่าไปดราม่าใส่กันเลยเราทุกคนก็รู้ว่า ปัญหาในครอบครัวของน้องมันก็มีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบทีนี้ ถ้าเรารักน้องเนี่ยเราต้องทำให้น้องมีกำลังใจมากขึ้น สงสารน้องเวลาเราคอมเมนต์เราก็ นิดนึงครับอืมน้องก็แค่นี้น้องก็สู้อ่ะทุกคนในบ้านเขาก็สู้อ่ะสงสารเขาเรามาที่เนี่ยเพื่อมาช่วยน้องทีนี้กลายเป็นว่าแทนที่ทุกคนจะไปโฟกัสที่ความกตัญญูที่น้องทำกับและก็ความสามัคคีของคนในบ้านที่ช่วยกันทำมาหากินกลายเป็นว่าคนมาโทรมาด่าน้องโทรมาด่าแม่น้องว่าทำไมปล่อยน้องมาทำงานคนเดียวอะไรเงี้ยน้องไม่ได้ทำงานคนเดียวเขาทำงานช่วยกันทั้งครอบครัวครับหนูเคยอยากขายของออนไลน์ไหมลูก
เคยอยู่ครับ
เคยเคยลองไหมลูก
แม่เคยพาลองอยู่ครับ
แม่เคยพาลองแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ มันขายไม่ได้
ขายไม่ได้ตอนนั้นเราขายอะไรกัน
อ่า ขายพวกสครับผิว
ขายไม่ได้เลยเหรอลูก
ไม่ได้เลย
ทำทำนานแค่ไหน
ทำเกือบเดือนครับ
ทำเกือบเดือนขายไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้แม้แต่ชิ้นเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเลยก็เลิกไปใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากขายของออนไลน์ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ถ้าสมมติมีคนอื่นแบบว่าแบบโหน้องบีเอ็มไลฟ์สดขายของเก่งจังเลยฝากเอาสินค้าไปขายได้ไหมแล้วเราก็ได้ค่าไลฟ์สดเงี้ยหนูเอาไหมลูก
ก็เอาอยู่ครับใช่
เอาอยู่โอเคโอเคโล่งอกแล้ว <laughs> เนี่ยเวลาที่น้องขายน้องก็นั่งอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนเย็นจนถึงสี่ห้าทุ่มถ้าขายไม่หมดนะครับแต่ช่วงนี้ก็ขายหมดเร็วขึ้นนะครับก็ขอบคุณทุกคนแทนน้องด้วยที่มาช่วยน้องอุดหนุนนะครับบางคนก็เพราะมีบางวันที่หมดตั้งแต่หนึ่งทุ่มก็มีใช่ไหมเพราะอันนี้ขึ้นป้ายยังไม่เสร็จน้องตั้งร้านยังไม่เสร็จเลยอ่ะทำเลยลูกอันนี้สามสิบห้าบาทได้เยอะมากเลยอันนี้อิ่มเลยนะลูกเนาะ
ใช่ ยังไม่เสร็จ อิ่มเลยครับ
เป็นเส้นหมี่ที่สุกแล้ว
ใช่ครับ
พร้อมทานเลยดีกับสุขภาพด้วยนะครับอันนี้นะส่วนอันนี้ห้าสิบบาทสลัดโลนะครับซอสนี้น้องทำเองด้วยนะทำช่วยกันกับแม่นะครับส่วนอันนี้เป็นของโปรดของน้องที่เป็น inspiration ที่ทำตอนนั้นเนี่ยคิดอะไรไม่ออกว่าครอบครัวจะไปยังไงต่อก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าแม่เคยทำอันเนี้ยให้ทานนั่นคือขนมจีบนั่นเองก็เลยบอกให้แม่ทำแล้วน้องจะมาขายแล้วก็มาขายวันแรกมาก็เขินใช่ไหมลูกอะไรนะครับไหนอ๋อแม่มาแล้วอ๋อวันนี้ทำมาเยอะเลย
อ่าอันนี้เป็นน้ำค่ะหนูทำมาเพิ่มค่ะเป็นน้ำชง
อ๋อ อันนี้ทำ อ๋อน้ำชงทำขายด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ feedback ก็ดีค่ะมีคนติดต่อมา
คนติดต่อมาขายดีขึ้น
ใช่ ค่ะค่ะเมื่อ
แต่ว่าก็มีคนที่ทำให้ไม่สบายใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาว่ายังไงบ้าง
คือเหมือนแบบบางทีอ่าเขาทักเฟซมาส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะทักข้อความมาว่าแบบเออแบบทำไมปล่อยให้ลูกไปขายอย่างนั้นอะไรอย่างงี้น้องควรได้พักผ่อนนะไม่ควรที่จะแบบออกไปแบบรับผิดชอบอะไรแทนพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำไมถึงไม่หางานทำมือเท้าก็มีครบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบเกาะลูกกินบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบ
อืม อ่าโอเค
ไม่สบายใจก็เลยแบบว่าเออ มันมันมันประดังประเดเข้ามาแบบพร้อมๆกันแม่ก็เลยแบบโอ้โฮ บางคนก็โทรมาเหมือนแบบถามว่าหนี้สินอะไร ทำไมถึงจ่ายเยอะขนาดนั้น ลูกต้องถึงมานั่งใช้หนี้ อะไรอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แม่แบบรู้สึกค่อนข้างไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไร รับมือไม่ทันค่ะอาจารย์
เอาอย่างงี้ อาจารย์ให้ดูอันนี้นะ
ค่ะ
ให้ดูอันนี้คนที่ดูคลิปนี้ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ประมาณ
ค่ะ
สี่จุดสาม ล้านคน
ค่ะ
ที่ดูคลิป แล้วก็มีคอมเมนต์ทั้งหมด
โอ้โฮ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ คอมเมนต์ณปัจจุบันทุกคนในนี้ส่วนมากพูดไปทิศทางเดียวกันว่า
ค่ะ ชื่นชมน้อง
ชื่นชม
ใช่ค่ะ
คนสี่ล้านคนตำหนิเราถึงยี่สิบคนไหม
ก็น้อยมากค่ะน้อยมาก
น้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราภาคภูมิใจในตัวลูกมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะไม่โดนตำหนิเลย
ค่ะ
เป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่โดนคนว่าเลยนินทาเลยเป็นไปไม่ได้ตัวอาจารย์ก็โดน
ค่ะ ค่ะ ใช่
รู้ใช่ไหม
รู้ค่ะรู้
อาจารย์ก็โดนโดนหนักด้วยแต่หน้าที่ของเราคือโฟกัสคนที่รักเรา
ๆ ใช่ ค่ะ
แล้วก็คนที่เรารักแค่นั้นก็พอ
ค่ะ
ไม่ต้องไปสนใจเพราะคนที่ไม่รักทำยังไงเขาก็ไม่รัก
ใช่เพราะว่าน้องก็แบบ
แค่นั้น
น้องก็แบบ "แม่หนูขอโทษนะ" อะไรอย่างเงี้ย ที่หนูพูดไปเพราะหนูตื่นเต้น อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ เออ ไม่เป็นไรหรอก แล้วพอเจออะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราแบบปลอบกันเองไง <chuckles>
คือ ทุกคนรู้ไหมว่าแม่ของน้องกำลังป่วยอยู่
ค่ะ
ป่วยกายด้วยป่วยใจด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่น้องออกมาทำอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นน้องน้องเห็นแม่ว่าแม่ไม่ได้แข็งแรงแม่ไม่สบายน้องก็เลยอยากทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุดข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองประเด็นที่เป็นหนี้ว่าทำไมต้องเป็นหนี้เยอะขนาดนั้นอาจารย์เชื่อว่าคนค่อนประเทศนี้เป็นหนี้หมดและไม่มีใครอยากเป็นหนี้ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาก็ไม่ได้อยากเป็นหนี้เลือกได้ไม่มีใครอยากเป็นหนี้แต่มันเป็นแล้วมันคือการแก้ไขปัญหาและสิ่งที่สวยงามที่สุดตอนนี้ที่เราทุกคนเห็นคือเด็กตัวเล็กๆคนนี้และครอบครัวเล็กๆครอบครัวนี้เขากำลังช่วยกันในการดูแลกันและก็กอบกู้ครอบครัวออกมาให้ดีที่สุดอืมเพราะฉะนั้นอย่าตำหนิเขาเลย
<chuckles>
เขาอยู่ที่ห้องเขาป่วยอ่ะเขาก็ทำโจ๊กขาย Delivery พ่อก็วิ่งส่งของทั้งคืน
ค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงบางครั้งครอบครัวครอบครัวหนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกอ่ะเราไม่มีทางรู้ว่าเขาเจอปัญหาอะไรมาบ้างเหมือนครอบครัวเราเราก็ไม่สามารถพูดให้คนฟังได้หมดแต่ทุกคนมีปัญหาเป็นของตัวเองและมีวิธีการแก้ไขปัญหาเป็นของตัวเองเสมอเพราะฉะนั้นเคารพกันให้เกียรติกันเห็นใจกันดีกว่าเนาะ
กำลังใจกันเอง
บางครั้งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นมันทำให้คนในครอบครัวรักกันมากขึ้นด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ ก็ขอบคุณมาก ๆ เพราะว่าแบบ feedback ก็ดีมาก ๆ ค่ะ อ่านคอมเมนต์แล้วก็ชื่นใจ
อ่า
เออ น้องก็แบบอ่านคอมเมนต์แล้วก็ชื่นใจ
ชื่นใจแต่เมื่อคืนนอนไม่หลับ รู้นะว่าคืนนอนไม่หลับ
ใช่ค่ะ
น้องก็บอกอาจารย์ว่าแม่นอนดึกเพราะว่าทำกับข้าวดึก
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆอาจารย์รู้ว่านอนไม่หลับหรอกเพราะว่าเครียดเรื่องคอมเมนต์ใช่ไหม
เพราะว่าคือ เครียดเรื่องคอมเมนต์ด้วย แล้วก็ต้อง ต้องทำของใน ในวัน พอวันแรกที่เจอคอมเมนต์น่ะค่ะ แม่ไม่มีแรงทำของเลย จากที่เคยทำได้ทุกอย่างวันละ ยี่สิบ กล่อง เงี้ยค่ะ เมื่อวานทำได้แค่ สิบ กว่า สิบ กว่ากล่อง อะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องก็แบบรู้สึกไม่สบายใจ แม่ก็แบบดาวน์ตัวเอง ดาวน์ตัวเอง ก็คอยปลอบกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ทั้งครอบครัวก็แบบไม่เป็นไร เราโฟกัสที่เรามากกว่า ไม่ว่าจะเป็นใครโทรมา ถ้าเขาโทรมาแบบหวังดีก็ขอบคุณเขา แต่ถ้าเกิดเขาโทรมาแบบตำหนิเรา หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ปล่อยเขาเถอะ เพราะว่าเราก็คือแบบให้แม่แบบว่ามองแต่สิ่งดี ๆ มากกว่า ไม่อยากให้มอง
ดีแล้ว
สิ่งที่ไม่ดี
อย่างนี้
ค่ะ
ทีเนี้ยได้ยินข่าวว่าเคยขายของออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ขายไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าอาจารย์ จะเอาหนูไปขายของออนไลน์ด้วยไปไหมลูก
<chuckles> ไปไหม?
ไปไหม
ไง ไม่รู้ <chuckles>
ไม่รู้ <laughs> ทำไงถึงไม่รู้ว่า
อยากออกกล้องไหม? คือเขาอะ
อยากออกกล้องไหม
เขาอะอยากเป็นนักร้อง นักแสดง ดีกว่าขายของอย่างงี้อีก
<laughs>
ดีกว่าขายของอย่างงี้อีก
เอาไหมลูก
เอาไหม?
อยากไปทำงานกับอาจารย์ไหม
ไปไหม ไปไลฟ์ขายของกับอาจารย์
แล้วถ้าจะไม่ไปหนูก็มาขาย
อ๋อ ถ้า ถ้าหนูไลฟ์ขายของหนูจะได้มาขายของไหม คือเขา
<laughs>
เขาก็ยังเป็นห่วง <chuckles>
เอา <laughs> อ๋อเป็นห่วง
เขาก็ยังเป็นห่วง
อ๋อ เอายังไงดีล่ะ
เอายังไงดีอะตัดสินใจสิลูก
เอายังไงดีล่ะ เอายังไงดีล่ะ
อยากไปก็หนูก็อยากไปแต่หนูก็อยากขาย
อ๋อ อยากไปก็อยากไป แต่ก็อยาก
อยากขายเนี่ยทำไมถึงอยากขายนี้ต่อล่ะลูก
อยากขายตรงนี้ด้วย
เพราะจะได้เอาเงินมา
แต่ไปขายของออนไลน์เราก็ได้เงินนะ
เออ <chuckles>
และได้เยอะกว่าด้วยนะลูก
ไปขายของออนไลน์ก็ได้
<laughs> อาจจะได้เยอะกว่าเยอะเลยนะลูก
คือคือเขาคิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไปแล้ว แล้วตรงนี้อะใครจะมาขายแทนเขา แม่จะอยู่ยังไง ถ้าความหมาย ใช่ไหม หรือยังไง
อ๋อ
อ๋อ ก็ไป
เนี่ยฝากทุกคนอาจารย์ฝากถามหน่อยรบกวนถาม ถ้าสมมติน้องไปไลฟ์สดขายของออนไลน์โดยที่มีอาจารย์สนับสนุน ทุกคนจะสนับสนุนน้องไหมครับ ฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะมีคนสนับสนุนเราเยอะไหม
จะได้เป็นการตัดสินใจด้วย
อาจารย์กำลังทำโปรเจกต์รับสมัครออดิชั่นคนที่จะมาขายของในบริษัท
อืม
แต่หนูว่าไม่ต้องแข่งกับเพื่อนเลยนะ คนเขามาสมัครกันเป็นพันเป็นหมื่นนะลูก
คนเขามาสมัครเยอะเลยนะ ไปเถอะ แม่ให้ไป ไม่ต้องมามอง <chuckles> ถ้าแม่ไม่ให้ไปอะ
<laughs>
คนด่าแม่หนักกว่าเดิมอีก <chuckles> ไปเลย สนับสนุน
เป็นแบบที่เราเป็น มีความสุขให้คนได้เห็น
อืม
สร้างความบันเทิงให้กับผู้คน แล้วเราก็ได้ค่าตอบแทนด้วย
อืม โอ
โอเค
ไป
เห็นไหมล่ะทีนี้หลังจากเนี้ย ช่วงนี้หนูขายของได้ตามปกติอาจารย์วางแผนเตรียมงานทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเดี๋ยวอาจารย์จะให้ ไปหาอาจารย์ที่โน่นให้แม่พาไปก็ได้พ่อกับแม่พาไปก็ได้แล้วไปคุยกันว่าเราจะเริ่มต้นการทำงานยังไงบ้างดีไหมครับ ดีใจไหมลูก <laughs> เนี่ยรอดูมีคนรอสนับสนุนเราเยอะเลยเพราะเราเป็นคนกตัญญู เห็นไหมเป็นเด็กดีทำดีแล้วก็มีความกตัญญูคนพร้อมจะสนับสนุนเทวดาก็รักแบบนี้แหละ ถ้าหนูไม่ได้เป็นคนกตัญญูไม่ขยันแบบนี้ อาจารย์ก็ไม่มาบอก ให้ไปทำงานด้วยนะ นี่คนแรกในชีวิตเลยนะที่มา มาเชิญไปทำงานด้วย
โอ้โฮ แม่ขนลุกเลย
<laughs> คนแรกในชีวิตเลยนะนี่ ที่เชิญมาทำงานด้วย
ดีใจไหม ดีใจ
เดี๋ยวเราไปว่ากันที่ออฟฟิศอาจารย์เนาะไปคุยกันว่าเราจะแบบไหนยังไงเดี๋ยวทีมงานจะวางแผนทำงานนี่พี่โดนัทก็จะช่วยหนูด้วย
อะไรอย่างเงี้ย
นี่พี่โดนัทเปิ่นเวิร์นเนี่ยก็จะช่วยด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท Neon White Thailand นะครับ
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับโอักาสเพราะว่าดีใจที่แบบ
คร บครับ
เขาได้หลังจากนี้เขาคงได้ทำตามแบบฝันของเขาแล้วแหละอืมแม่ก็ดีใจ
แวะมาบอกข่าวดีและแวะมาให้กำลังใจด้วย
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
ครับ ตอนต่อไปนี้ เร็วๆนี้เส้นทางใหม่ในชีวิตกำลังจะเปิดขึ้น และเป็นเส้นทางที่สำคัญ ตั้งใจให้ดีนะลูก อาจารย์จะสนับสนุนหนูให้มากที่สุดเท่าที่อาจารย์จะทำได้ แต่ท้ายสุดแล้วไม่ว่าตัวอาจารย์และทีมงานสนับสนุนแค่ไหน ถ้าหนูไม่เต็มที่กับมันมันจะไม่สำเร็จเพราะฉะนั้น เราต้องร่วมมือกันจับมือ ร่วมมือกันเพื่อให้ความความฝันของหนูสำเร็จให้ได้นะลูกนะ ตั้งใจนะ โอเควันนี้ขายดีๆขอให้โชคดีแล้วไปเจอกันที่บ้านหลังใหม่ของเรานะลูก